ตอนนี้นะครับกำลังเตรียมงานสำหรับ 600 คนนะครับ เมื่อกลางวันนี้ 600 ดูซิว่าทำเมนูอะไรกันบ้าง ขมักเขม้นกันน่าดู นี่ฮะผัดพริกแกง ต้องเป็นผัด พริกแกงนะครับ กำลังผัดพริกแกงกันอยู่ ตอนนี้นะครับมีอะไรมั่งนี่ไงฮะปลาทอดไว้สำหรับที่จะนำไปผัด อันนี้น้ำขนมจีน ครับมีทั้งน้ำยาข้นๆ
เขาผัดน้ำพริกเผาเหรอเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นส่วน นะครับแกง เนาะแกงเขียวหวานต้มข่า ห่อหม้อแบบสุกนั่นเลย มัสมั่น ฝั่งนี้เป็นอาหารฝรั่งนะครับอาหารยุโรปบาร์บีคิวซอสทำขนาดนี้ ใช้กับเมนูอะไรไปดูอ๋อนี่ครับเป็นไส้กรอก ย่างซอสบาร์บีคิวแน่นอนเลยฮะตัวนี้ น้องก็กำลัง จัดเตรียมใส่ภาชนะนะครับ ก่อนที่จะนำซอสบาร์บีคิวมาราด เพื่อไปให้บริการลูกค้าต่อ